คุณผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชม มาดูความน่ารักของสัตว์เลี้ยงของผมเองนะครับคุณผู้ชม สองตัวนี้นะครับผมเลี้ยงไว้ตั้งแต่ลูกป้อนแล้วนะครับ ลูกป้อนเนี่ยหมายความว่า ตั้งแต่ประมาณสองเดือนนะครับคุณผู้ชม จนตอนนี้อายุเขาเนี่ย เกือบสองปีแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นนกแก้วสายพันธุ์ซันคอนัวนะครับ จะมีด้วยกันอยู่สองตัวนะครับชื่อแม็กกี้ตัวหนึ่งแล้วก็เซเว่นอันนี้จะชื่อเซเว่นนะครับคุณผู้ชม อันนี้แม็กกี้นะครับจะอ้วนๆแล้วก็จะ ขี้เล่นด้วยนะครับคุณผู้ชม ป้อนอาหารได้นะครับคุณผู้ชมเชื่องๆนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมจะปล่อยบินอิสระนะครับ หมายความว่า คือให้เขาบินแบบไปไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เลยไม่ค่อยที่จะได้ปล่อยนะครับ ก็เลี้ยงไว้ในกรงแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็รอลูกเขาอยู่นะครับคุณผู้ชม อ่า นะครับคุณผู้ชมนี่ ถ้ามีเด็กมาเล่นด้วยเขาก็จะแบบ แบบนี้นะครับ
เจ้าของ พี่เมย์
อันนี้ครับ
ใครเนี่ย พี่เมย์ใครอะดูพี่หวังให้หน่อย
แม็กกี้ตัวอ้วน
พี่เมย์ดู
นกสายพันธุ์นี้นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับคุณผู้ชมพันต้นๆนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียว
กัดประจำ
สีเขียวนะครับคุณผู้ชมพอเริ่มโตเนี่ย
ดูดูปากดิพี่เมย์มันเริ่มแตกๆอ่ะ
เขาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองแบบอย่างเงี้ย นี่นะครับ
อุ้ยโอ้
นี่นะครับเขาจะชอบเล่น ชอบเล่นกับเด็กๆอะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะปล่อยเขาบินอีกเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่มีเวลานะครับคุณผู้ชม
พี่เมย์หานกอ่ะ พี่เมย์หานก
เซเว่นอันนี้เซเว่นนะครับ เอาเอาเอากัดโทรศัพท์
พี่เมย์หานกอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมความเชื่องอะ แม็กกี้ครับแม็กกี้ครับโอเคนะครับ